สวัสดีทุกคนเป็นไงบ้าง หายไปนานมากเลยทุกคนคือไม่มีเวลามาแกะของเลยนะ หลังจากไปคอนเสิร์ตต่างๆนานาก็เคลียร์งานเหนื่อยด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบกองเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเตรียมตัวไปเกาหลีอีกนะ ก็เลยเดี๋ยวมาแกะล็อตนี้ก่อนก่อนที่จะไม่มีเวลาแกะนะทุกคน เดี๋ยวยังไงไปแกะเอาพวกพลาสติกเอาพวกกล่องอะไรออกก่อนนะทุกคน ไปเจอกันจ้า มาเริ่มกันที่กล่องที่เล็กที่สุดนะ ของเจ้าเดิมเลยพีพิง ก็คือเขามีตุ๊กตาพร้อมส่งนะ แล้วแบบเราเห็นคนอื่นเขามีตุ๊กตาการไปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้เราไม่มียังไม่มีตุ๊กตาเลยแล้วแบบเจอตุ๊กตาน้องโน่น่ารักมาก ก็เลยแบบซื้อมานะเป็นรอบพร้อมส่ง โอ้ย so cute มาก so cute so cute เป็นน้องกระเบน น้องกระเบนโน่นั่นเอง ก็คือเห็นครั้งแรกแล้วคือแบบเฮ้ยมันน่ารักว่ะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยซื้อมาเลยนะทุกคน เดี๋ยวด้านไหนนี้ ไกลตัดเลยแล้วกัน ข้างนอกมืดมากเหมือนฝนจะตกนะทุกคน น้องเป็นขนาด10 เซนนะ นี่ มีบาร์โค้ดอะไร ไม่รู้ โอ้ย ความมีไฟใต้ตรงใต้ตาอย่างงี้น่ารักเนาะ ก็คือเป็นตัวสีขาวเลยไม่มีอะไรนะ นี่น่าจะเป็นชื่อแบรนด์หรือเปล่า Made in China ส่วนใหญ่เขาก็จะผลิตจากจีนทั้งนั้นแหละเนาะ เฮ้ยน้องนุ่มนิ่มน่ารักมากอุ้ยหล่นหล่นหล่นโอเค ผ่านไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวเกาหลีนะจ๊ะ น่ารักมาก ต่อไปอะไรดี อันนี้ก็ได้ ก็คืออันนี้เป็นของ Jisung Bar นั่นเองก็ สั่งบัม แล้วก็ พับโป๊ตมาให้ด้วย ให้เวอร์อะไรมา อ๋อ ให้เวอร์สีดำมา ไม่มีอะไรนะ แล้วก็ อัลบั้มหนึ่งอัลบั้มเขาก็เลือกอัลบั้มสีชมพูมานะ แล้วก็มี box set ก็คือไม่ได้แบบห่อซีลอะไรมาเลยเป็นแบบนี้ น่ารักมาก เดี๋ยวเรามา ลุ้นการ์ดกันดีกว่า แกะอัลบั้มนี้ไปเยอะมาก แต่ก็แกะโนไม่ได้เลยสักใบ ทุกคน การ์ดอยู่ไหน มันจะมีการ์ดสองใบใช่ไหม เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอยู่ไหน เดี๋ยวเราพลิกพร้อมกันเลยเนาะ ไม่ต้องลุ้นอะไรมาก หนึ่ง สอง สาม ได้น้องล่ะ <laughs> เอาได้น้องโน่อีกแล้ว คือใบได้ใบแบบสองใบนี้เยอะมากซ้ำกันนะ เต็มแฟ้มหมดแล้วสองคนเนี้ย มาต่อไป มาดูของ Jisung Bar นี่เป็นกล่องด้านนะ น่ารักมาก ก็คือเห็นครั้งแรกกดเลย นี่แบบนี้แบบนี้ กล้องไม่โฟกัสข้างนอกเหมือนฝนจะตก เทเดนเปิดออกมาเป็น อะไรไม่รู้ อือหือ แน่นมาก ตัด เป็นซีดีใช่ใช่ใช่ ความน่ารักของคอลเลคชันนี้ก็คือมีซีดีนั่นแหละ อุ้ยไม่กล้าแกะเปิดเลยอะ แล้วก็มีพวก photobook แล้วก็ Polaroid โอ้น่ารักมาก เป็น Polaroid เป็นกระดาษนะ โอ้น่ารักมาก นี่ ก็ นี่photobook หรือเปล่า เป็นสมุดภาพ ยิ่งโตยิ่งหล่อนะ jisung เนี่ยและเสียงก็มีเสน่ห์มากอันนี้ตอนไปปูซาน นี่ ตอนที่ร้องเพลงนะของไอยูใช่ปะ นี่น่ารักมาก ต่อไปเป็นนี้ การ์ด เป็นรูปเซลฟี่แล้วเขาก็ทำเป็นการ์ด ปาร์ค jisung น่ารัก โอเค อะไรไม่รู้ค่ะ ยัดมาเฉยๆมั้ง ยัดไม่ให้มันแบบว่ากระทงกระแทกอะไรอย่างนี้ ต่อไปเป็นซีดี ก็ต้องเปิดแล้วเนาะเพราะเราก็ซื้อมาเพราะซีดีแต่ก็จำไม่ได้ว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยว กลัวเป็นรอยค่ะ ที่กรีด เย้แกะตรงไหนดีอะ นี่ปะเป็นร่อง โอเคได้แล้ว แกะแบบไม่ปานีปาตัง เดี๋ยวได้ อันนี้จะเป็น ดีว้าว เป็นเพลงที่น้อง cover หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องลองไปเปิดฟัง ไม่อะไรนะ สวยหรือค่ะ จำไม่ได้แล้วพีมาเท่าไหร่แต่ไม่น่าจะแพงมากนะ เป็นด้านเดียวอ๋อสามารถเปลี่ยนปกได้ เขาก็ทำดีนะ กับอีกบ้านจีนบ้านหนึ่งที่เขาชอบสั่งก็คือ jisung เอ้ยโนมินบากับ jaemin บา นี่ โอเค เรียบร้อยผ่านไปอีกหนึ่ง น่ารักมาก อ่ะไหนๆก็พูดถึง jaemin บาโนมินบาแล้วนะคราวที่แล้วเป็น stand ตั้งการ์ดใช่ไหมอันนี้เป็น photobook สั่งร้านเดิมร้านเล็กๆก็คือเขามีรูป เขาทำรูปเก่งมากอ่ะ jaemin น่ารักมากแถมมาด้วยนะ โอเคแล้วก็ เลือกการ์ดเป็น jeno jaemin ไปแล้วก็เรียงไป23คนนะ ก็เขาไม่ได้ให้ปกมาเพราะว่าแล้วแต่ จะเลือกว่าจะเอายังไงนะ เราต้องลุ้นการ์ดข้างในใช่ไหม อันนี้เป็น jaemin อีกใบหนึ่งเป็น พามพามพี่ mark หรือเราเลือกลำดับ3เป็นพี่ mark แน่เลยต้องใช่แน่ๆใบนี้มีแล้วเปิดได้เองด้วย โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นเหมือนเป็น jaemin นะเป็นปก jaemin เรามาดู photobook กัน หนามาก อู้ อู้ อู้ทุกคนมันดีมาก เดี๋ยวแกะพลาสติกก่อนนะ คือคนอื่นเขาแกะกันไปหมดแล้วเราก็เพิ่งจะได้แกะ โหหนามากทุกคน ถึงว่านานมากกว่าจะส่งนะ สั่งพีจากบ้านบาร์ต้องทำใจต้องแบบว่าเป็นคนไม่รีบอะสั่งแล้วแบบลืมไปเลย เพราะว่าของมัน นานมากกว่าจะได้แต่ว่าคุณภาพจริงดีมากอะ โอ้โหมันหนามาก คิดว่าเปิดให้ดูไม่ครบทุกหน้าแน่ๆเฮ้ยมันมีความเป็น glitter ดูดิ วิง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 แบบนี้นะ อ๋ออันนี้เป็น jaemin บาร์ไม่ใช่โนมินบาร์นะ นี่ตั้งแต่ Resonance แล้วอะ บาร์ไหนไม่แน่ใจแต่คิดว่าเดี๋ยวนะน่าจะ jaemin บาร์แล้วแหละ ถ้ารูป jaemin เดียวๆเยอะใช่ jaemin บาร์ คนมันเยอะมากอะอุ้ยแล้วเขาทำเป็นแบบว่า เย็บแบบนี้นะมันก็จะแบบว่าไม่แหกแล้วมันไม่ใช่กาวอะมันแหกแล้วมันจะไม่ขาดไม่หลุด เฮ้ยทำดี โหเมน jaemin นี่ควรค่าแก่การเก็บมากๆเลยนะแบบ หนาด้วยแล้วแบบคุณภาพดีด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดูคร่าวๆ ก็คือแบบตั้งแต่เดบิวต์อะไรก็ว่าไป นะแล้วก็มีงาน art ข้างในอะไรอย่างเงี้ย โหยดีมากนี่เดี๋ยวเปิดข้ามๆนะ คือรวมรูป โห ทำดีมากอ่ะอุ้ยน่ารัก ก็คือตั้งแต่แบบ ก่อนเดบิวต์แล้วก็แบบ เส้นทางการบันเทิงต่างๆอะไรอย่างเงี้ย MV มีหมดเลย โหดูดิ คือแบบ ต้องหาเวลามาเปิดดูนะอันนี้ Make a Wish โอ้โห ดูดิ อย่างเท่ Lazada Hot Sauce แล้วก็มีงานอาร์ตต่างๆแบบแทรกมา อุ้ย ทุกคนแมน jaemin ควรไปหามาสะสมเก็บไว้มากๆเลยนะ นี่ Let's Play Ball ก็คือล่าสุด Universe ก็คือล่าสุดแล้วโอ้ดีทุกคน ดีมาก โหคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆไปเลยถึงว่าเขาไม่ให้เอาอัลบั้มกลับด้วยนะเพราะมันหนักมากจริง โอเค ต่อไปเอ้ยอันนี้ก็น่ารักภูมิใจนำเสนอ น้องซาริโอ ก็คือมันเกิดเหตุที่ว่าพี่คุณออก NCT Lab เขาก็เลยแจกของทีเนี้ยตอนนั้นเป็นซาริโอใช่ไหมแล้วก็แบบไป search อุ้ยมีผ้าปูที่นอนน้องแบบ ลายน้องตัวนี้ ก็คือแล้วแบบแจกก็คือถ้าสมมติวิว1 ล้านวิวก็จะแจกนะก็คือ retweet นี้ไปถ้า MV ครบล้านวิวก็จะแจกแล้วทีนี้ก็สุ่มแจกอะไรไปแล้วแล้วด้วยความที่แบบเห็นเลยก็อยากได้ด้วยก็เลยซื้อมาด้วยนะทุกคนก็เลือกเป็นผ้าปูที่นอนลายนี้ น่ารักเนาะ น้องอ่านว่าอะไรอะมาลูโมปะน้องมาลูโม <laughs> หรือเปล่าไม่แน่ใจมันน่ารักมากก็เลยแบบซื้อมาด้วยนะแล้วก็แจกด้วยอันนึงนะให้เขาเลือกลายว่าอยากได้ลายอะไร ดูสิน่ารักมาก พี่คุณ ก็ช่างสรรหาเลือกแบบว่าพี่คุณต้องเป็นตัวนี้มีความนุ่มนิ่มอะไรอย่างเงี้ย เย้น่ารักมาก แล้วก็ต่อไปก็เป็นซาริโอนะอันนี้กล่องสุดท้ายละ ใหญ่มาก คือแบบตอนเปิดก็คือคุณดาวแพ็คมาคือแบบกล่องแบบ ใหญ่แบบใหญ่มากจริงๆก็เลยแบบ แบกกลับมาเป็นแบบกล่องเปล่าๆอย่างนี้นะ ก็คือสั่งซองสุ่มไป5ซอง แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าแถมคุณดาวแถมมาเป็นกระเป๋านี้ NCT ให้มา2ใบนะทุกคนเพราะว่าอันนี้ส่งมาทีหลังของมาทีหลังก็เลยแบบส่งใบนี้มาแล้วก็อันนี้มาพร้อมกันนะ มาเรามาลุ้น กันดีกว่า22คนใช่ไหม22คนใครจะรักเรานะทุกคนจะมีน้องดีมหรือเปล่าจะมีพี่คุณหรือเปล่า โอเค ลุ้นมากเอาลืมให้ดูซองนะ ซองเป็นแบบนี้ เอเวอร์รีเวอร์ก็สั่งไปแล้วแต่ยังไม่มา เดี๋ยวไปเกาหลีก็จะไป ซื้อ ของจุ๊กจุ๊กจิ๊กอยากเห็นของจริงของจริงมากกว่าแบบรู้ว่าตัวเองจะไปเกาหลีนะก็เลยแบบไม่ได้ pre อะไรมาเยอะ pre แต่ของหนักๆมาเฮ้ย ถามจริงเฮ้ยเปิดให้น้องเต้นครั้งแรกแล้วรู้สึกใบนี้คนหาเยอะมากเลยนะแต่เราเพิ่งมาเปิดไง ได้น้องเต้น กับซองชานหรือเปล่า เอ้ย <laughs> ใช่ไหมน้องซองชานจำลายเซ็นได้ เขามาคู่กัน เป็นการ character น้องซองชานแล้วก็เป็นเซลฟี่น้องเต็นนะ โอเค ไปที่หนึ่งผ่านไป เดี๋ยวตัดโดน เฮ้ยโถ น้อง mark เมโลดี้ ถ้าเห็นลายเซ็นเราก็จะรู้ใช่ไหมแต่เราก็จำลายเซ็นไม่ครบทุกคนนะ1 2 3เฮ้ยวินวินเดี๋ยว wayv มาแล้วครับ wayv มาแล้วครับ น่ารักมาก เย้ เฮ้ยงวดนี้ wayv รักเว้ยคราวที่แล้วแกะไม่ได้สักใบ เฮ้ยคิดถึงวินวิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โชทาโร่ เราจำลายเซ็นน้องโชทาโร่ไม่ได้ น้องโชทาโร่โชทาโร่นี่ก็มาหาบ่อยเหมือนกัน1 2 3เฮ้ย jisung เฮ้ย รัก เก็บจ้า เก็บมาทุกใบยังไม่แลกเลยทั้งนั้นนะขี้เกียจ เฮ้ยยังไม่ซ้ำนะทุกคนยังไม่ซ้ำ เราเห็นห่างอะไรอย่างงี้ได้แบบ <laughs> 1 2 3มาเมโลดี้ซ้ำนะทุกคน หุยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ1 2 3พี่แทโยพี่แทยงก็รักเราตลอด ซ้ำแค่ mark เมโลดี้1ใบนะ มาอันสุดท้าย เดี๋ยวคลิปจะยาวเราจะไม่พูดเยอะแต่เราก็พูดเยอะไปแล้ว เอ๊ะซ้ำหรือเปล่าสีส้ม1 2 3อ่ะแจยอน แจยอนก็รักเราบ่อยเหมือนกันเอ้าไม่ใช่แจยอนเป็นอย่างๆว่ะมองเห็นน้องปอมปุลิน โอเคเป็นอย่างๆนะไม่ใช่แจยอนนะ เห็นน้องปอมปุลินแล้วนึกถึง น้องแจยอนตลอดเลย โอเคฮะ อย่างๆเป็นปอมปอมปุลินเหรอ ทำไมเราจำเป็น character อื่น โอเค มาใบสุดท้าย1 2 3น้องเต้นซ้ำถ้าซ้ำอย่างนี้ต้องหาแลกนะทุกคน ก็มีซ้ำแค่นี้2ใบแล้วก็มี mark เมโลดี้ โอเค สรุปผลประกอบการ mark เมโลดี้น้องเต้นน้องปอมปอมปุลินอย่างมีพี่ทายโยมีน้อง jisung มีโชทาโร่มีวินวินนะแล้วก็มีน้องซองชาน โอเค มา ที่กล่องสุดท้าย กันดีกว่า เป็นกล่องที่ใหญ่เกินความคาดหมายมากๆกรีดเลย อันนี้เขาซีลพลาสติกมานะทุกคน เหมือนเดิมก็คือไม่ได้ดูพรีวิวเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะ โอ้ มารุโมะ ฟูบิยะโยริ <laughs> ลืมบอกราคาทุกคนเลย มัน 50,000 วอน ก็ 1,600 1,700 ประมาณนี้ ปาร์ตี้แพ็กเกจ นะ มา เปิดกันเลย อู้ อะไรเนี่ย เยอะแยะเลย เฮ้ย มีพวงกุญแจด้วย ให้พวงกุญแจมาด้วยนะ แกะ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 ใช้เลย ไม่ปานี้ปลาใส่ได้ นี่ เป็นพวงกุญแจนะ โอเค ผ่านไป อันนี้เป็น อ๋อ ที่เป็นหน้ากากปะ หน้ากาก นี่ก็เป็น standee standee อุ้ย ได้ผ้าด้วยเหรอ ว้าว โอ้เดี๋ยวเอาไปเกาหลีด้วยไปถ่ายรูป เฮ้ยมันดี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  เป็นผ้าแบบ อธิบายไม่ถูก มันเป็นรูปรวม character รูปโปรโมทรูปใหญ่นะทุกคน อ๋อ มันเป็นเหมือนป้ายแขวน เนี่ยมันมีรูมาให้ เหมือนแบบว่าแขวนบนกำแพงอะไรอย่างนี้ คุ้มแหละ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ค่อยมีอะไรนะ โอเค แล้วก็เป็นหมวก นี่เป็นหมวกปาร์ตี้ แล้วก็ อ๋อ postcard postcard เป็นแบบนี้ น่ารัก แล้วก็ photocard นั่นเอง อุ้ย photocard น่ารักมาก นี่ทุกคนไปต่อมาแล้วนะ น่ารักมากคุณบ้าน ก็คือใครที่ซื้อต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นโฟมอัดมาแล้วแบบระวังมันจะหักนะ โชคดีที่ไม่หักนะ <laughs> น่ารักมาก เดี๋ยวจะเอาไปตั้ง กับพวก stand ไดโนเสาร์อะไรพวกนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่แน่ใจว่าจะลง คลิปเก่าก่อน หรือว่าคลิปคอนเสิร์ตน้องดรีมก่อน หรือว่าจะกดบัตรไม่ได้ หรือว่ายังไง เดี๋ยว รอชมแล้วกันนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะ คลิปน่าจะยาวนิดนึงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายยอง